สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ นักเรียนคะก่อนที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ครูก็จะทบทวนให้นักเรียนฟังเกี่ยวกับเรื่องเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานนักเรียนพอจะจำได้ไหมคะว่าครูสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปแล้ว เมื่อวานนะคะ ครูสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องทศนิยม กับการวัดใช่ไหมคะ ซึ่งทศนิยมกับการวัดจะมีความสัมพันธ์ 3 ความสัมพันธ์ด้วยกัน นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยความยาว 2 นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนัก แล้วก็ 3 จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรนะคะ ซึ่งการบ้านที่นักเรียนส่งครูมานะคะ ก็จากที่ครูดูแล้วนะคะ หลายคนก็ตอบถูก ส่วนนักเรียนบางคนก็อาจจะเข้าใจผิดนะคะ เมื่อวานเราเฉลยไป 0.500 ลิตรนะคะนักเรียน ซึ่งเนื้อหาในวันนี้เราก็จะเรียนเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาทศนิยม 1 ขั้นตอนนะคะ ก็ถ้าหากนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมความรู้กันได้เลยค่ะ
บทที่ 2 ทศนิยม นักเรียนได้เรียนรู้มาถึงช่วงท้ายๆของบทเรียนนี้แล้วนะครับ ตอนนี้นักเรียนก็มีความรู้พร้อมแล้วที่จะมาฝึก วิเคราะห์และหาคำตอบโจทย์ปัญหาทศนิยมกันนะครับ โดยในคลิปนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์และหาคำตอบของโจทย์ปัญหาทศนิยม 1 ขั้นตอนกันครับ มาดูโจทย์ปัญหาข้อแรกกันเลยนะครับ เชือกยาว 4.5 เมตร ถ้านำเชือกมาตัดเป็นเส้น เส้นละเท่าๆกันได้ 9 เส้น เชือกแต่ละเส้นยาวกี่เมตรครับ โจทย์ปัญหาข้อแรกนี้นะครับ ครูให้เวลานักเรียนได้อ่านทำความเข้าใจโจทย์ปัญหากันสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เพื่อหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ นักเรียนครับ โจทย์ข้อนี้ถามหาอะไรครับ ใช่แล้วครับ โจทย์ถามหาความยาวของเชือกแต่ละเส้นนั่นเอง แล้วเราจะหาความยาวของเชือกแต่ละเส้นได้อย่างไรล่ะครับ เก่งมากครับ เราอาจหาได้โดยนำความยาวของเชือกทั้งหมดนะครับ หารด้วยจำนวนเชือกที่ตัดครับ แล้วเชือกมีความยาวทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ 4.5 เมตรนะครับ ตัดเป็น 9 เส้น เส้นละเท่าๆกัน ดังนั้นจึงหารด้วย 9 นะครับ แสดงว่าในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาข้อนี้ สามารถหาคำตอบได้โดยดำเนินการตามประโยคสัญลักษณ์ที่ปรากฏนี้เลยใช่ไหมครับ เราลองมาคิดหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับ 4.5 หารด้วย 9 หาผลหารได้อย่างไรครับ ใช่แล้วครับ นักเรียนอาจหาผลหารได้โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนครับ ต้องทำอย่างไรครับ ใช่แล้วครับ ต้องเขียน 4.5 ในรูปเศษส่วนก่อนนะครับ จากนั้นจึงนำไปคูณกับส่วนกลับของ 9 ครับ ซึ่งส่วนกลับของ 9 ก็คือเศษ1ส่วน9นั่นเอง นักเรียนลองหาคำตอบด้วยตนเองดูนะครับว่าได้ผลคูณเป็นเท่าไหร่ เฉลยนะครับ ได้ผลคูณเป็นเศษ5ส่วน10 ต่อไปจะเขียนในรูปทศนิยม เขียนได้เป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ เขียนได้เป็น 0.5 เมตรนั่นเอง ดังนั้นเชือกแต่ละเส้นยาว 0.5 เมตรนะครับ เมื่อได้คำตอบแล้วต่อไปเราจะตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบกันนะครับ โดยนักเรียนสามารถตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบได้โดย หาความยาวของเชือก 9 เส้นที่นำมาวางต่อกันครับ แล้วเราจะหาความยาวของเชือก 9 เส้นนี้ได้อย่างไรล่ะครับ ใช่แล้วครับ เชือก 9 เส้นแต่ละเส้นยาว 0.5 เมตรนะครับ ดังนั้นเมื่อนำมาวางต่อกันจะเท่ากับ 9 คูณ 0.5 ได้ผลคูณเป็นเท่าไหร่ครับ เก่งมากครับ ได้ผลคูณเป็น 4.5 เมตรนั่นเองนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับว่าผลคูณที่ได้สัมพันธ์กับโจทย์ปัญหาข้อนี้นะครับ ดังนั้นคำตอบที่เราได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ มาดูโจทย์ปัญหาข้อต่อไปกันเลยครับ น้ำมันพืชราคาขวดละ 57.50 บาท ซื้อ 8 ขวดต้องจ่ายเงินเท่าใด นักเรียนลองอ่านทำความเข้าใจโจทย์ปัญหานะครับ แล้วเราจะมาวิเคราะห์และหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ ง่ายเลยใช่ไหมครับ โจทย์ถามหาจำนวนเงินที่ต้องจ่ายค่าน้ำมันพืชนั่นเองครับ และเราจะหาจำนวนเงินที่ต้องจ่ายค่าน้ำมันพืชได้อย่างไรล่ะครับ ใช่แล้วครับนักเรียน ก่อนอื่นเรามาคิดไปพร้อมๆกันนะครับ น้ำมันพืชขวดแรกต้องจ่ายเงิน 57.50 บาท และถ้าซื้อขวดที่2ล่ะครับ ก็ต้องจ่ายเงินอีก 57.50 บาท ขวดที่3ก็ต้องจ่ายอีก 57.50 บาท เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทั้งหมด 8 ขวดเลยครับ แบบนี้ต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาทครับ จะหาคำตอบได้อย่างไร ใช่แล้วครับ เราอาจหาคำตอบได้โดย หาผลบวกของราคาน้ำมันพืชนะครับ นั่นก็คือนำ 57.50 บวกกันซ้ำๆทั้งหมด 8 จำนวนนั่นเองครับ นักเรียนครับ แทนที่เราจะบวกกันซ้ำๆ 8 จำนวน นักเรียนมีวิธีคิดอื่นที่สะดวกกว่านี้ไหมครับ ใช่แล้วครับ นักเรียนอาจหาคำตอบได้โดยใช้วิธีการคูณนะครับ นั่นก็คือนำ 8 คูณกับ 57.50 ครับ แสดงว่าเราสามารถหาคำตอบได้โดยดำเนินการตามประโยคสัญลักษณ์ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้เลยใช่ไหมครับ เรามาคิดหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับ จะต้องจ่ายเงินกี่บาทครับนักเรียน ใช่แล้วครับ ต้องหาผลคูณของ 8 คูณ 57.50 นะครับ นักเรียนลองหาผลคูณด้วยตนเองดูนะครับ เฉลยนะครับ ได้ผลคูณเป็น 460.00 บาท หรือ 460 บาทนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็ได้คำตอบแล้วนะครับ ต่อไปต้องตรวจคำตอบครับ โดยในข้อนี้เราจะใช้การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันนะครับ น้ำมันพืชราคาขวดละ 57.50 บาท ซึ่งประมาณ 60 บาทครับนักเรียน เราซื้อกี่ขวดครับ ใช่แล้วครับ ซื้อ 8 ขวดต้องจ่ายเงินประมาณ 8 คูณ 60 บาท ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ได้ผลคูณเป็น 480 บาทนั่นเอง นักเรียนเห็นไหมครับว่า 480 บาท ใกล้เคียงกับคำตอบที่เราได้ นั่นก็คือ 460 บาท ดังนั้นคำตอบที่ได้จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะครับ มาดูโจทย์ปัญหาข้อต่อไปกันเลยนะครับ น้ำ1แก้วมีปริมาตร 250 มิลลิลิตร ใน1วันครูดื่มน้ำ6แก้ว ครูดื่มน้ำวันละกี่ลิตรครับ ครูให้เวลานักเรียนได้อ่านทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาสักครู่นะครับ แล้วเราจะกลับมาวิเคราะห์และหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ นักเรียนครับ โจทย์ข้อนี้ถามหาอะไรครับ ใช่แล้วครับ โจทย์ถามหาปริมาตรน้ำที่ครูดื่มใน1วันนะครับ ซึ่งต้องการคำตอบเป็นลิตรครับ แล้วครูจะหาคำตอบได้อย่างไรล่ะครับ เรามาคิดไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากครูอยากทราบว่าใน1วันครูดื่มน้ำกี่แก้วครับนักเรียน ใช่แล้วครับ ครูดื่มน้ำ6แก้วนะครับ และนักเรียนทราบไหมครับว่าแต่ละแก้วมีปริมาตรเท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับ มีปริมาตร 250 มิลลิลิตร แต่ครูต้องการคำตอบเป็นลิตร เพราะฉะนั้นควรทำอย่างไรครับ ใช่แล้วครับ ครูควรเปลี่ยน 250 มิลลิลิตร เป็นลิตรใช่ไหมครับ มีวิธีการอย่างไรครับ เราก็ต้องอาศัยความสัมพันธ์ที่ว่า 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร แสดงว่าทุกๆ 1,000 มิลลิลิตร เท่ากับ 1 ลิตรนะครับ ดังนั้น 250 มิลลิลิตร เมื่อนำมาหารกับ 1,000 แล้ว ผลหารที่ได้จึงจะได้เป็นปริมาตรในหน่วยลิตรนะครับ 250 หารด้วย 1,000 ครับ ได้ผลหารเป็นเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ได้ผลหารเป็น 0.250 ลิตรนะครับ หรือ 0.25 ลิตรนั่นเองครับ แสดงว่าน้ำแต่ละแก้วมีปริมาตร 0.25 ลิตรนะครับ และใน1วัน ครูดื่มน้ำ6แก้ว แสดงว่าถ้าครูจะหาปริมาตรน้ำทั้งหมดที่ดื่ม ต้องทำอย่างไรครับ ถูกต้องครับ ก็ต้องนำ 0.25 ลิตร มาบวกกันทั้งหมด 6 จำนวนนะครับ แต่แทนที่ครูจะบวกซ้ำๆครับ ครูควรทำอย่างไรครับ เก่งมากครับ ครูควรใช้วิธีการคูณแทนนะครับ ดังนั้นน้ำ6แก้วมีปริมาตร 6 คูณ 0.25 ลิตร ซึ่งจะได้ผลคูณเป็น 1.50 ลิตร หรือ 1.5 ลิตร นั่นเองครับนักเรียน นักเรียนครับ ใครมีวิธีคิดแบบอื่นอีกบ้างครับ ดีมากเลยครับ นักเรียนสามารถหาก่อนว่าน้ำ6แก้วมีปริมาตรเป็นกี่มิลลิลิตรใช่ไหมครับ นั่นก็คือนำ6ไปคูณกับ 250 มิลลิลิตรครับ ซึ่งนักเรียนจะทราบว่า 6 แก้วเท่ากับ 1,500 มิลลิลิตรครับ ต่อไปเราต้องการหาคำตอบว่าครูดื่มน้ำวันละกี่ลิตร แสดงว่าเราสามารถหาคำตอบได้โดยนำ 1,500 มิลลิลิตร มาคิดเป็นลิตรนะครับ นั่นก็คือต้องนำมาหารด้วย 1,000 นั่นเองครับ ได้ผลหารเป็น 1.500 หรือ 1.5 ลิตรครับ ดังนั้นข้อนี้เราจะได้คำตอบตรงกันทั้งสองวิธีนะครับ แสดงว่าคำตอบที่ได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นครูดื่มน้ำวันละ 1.5 ลิตรนั่นเองครับ
นักเรียนคะเป็นยังไงกันบ้างคะ จากที่นักเรียนได้รับชมความรู้ไปแล้ว ครูจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ถ้าหากครูถามนักเรียนว่าแล้วขั้นตอนในการแก้ปัญหามีทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะ นักเรียนพอจะจับใจความได้ไหมคะ มีทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะคะ โดยขั้นตอนที่ 1 นั่นก็คือเข้าใจโจทย์ปัญหา ในขั้นตอนที่ 1 เข้าใจโจทย์ปัญหาหมายถึงว่านักเรียนจะต้องแยกให้ได้นะคะว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ และก็สิ่งไหนเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ในขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ขั้นต่อมาเรียกว่าขั้นสร้างแผนหรือวิธีการในการแก้ปัญหา ขั้นนี้นะคะ นักเรียนก็ต้องมองไปถึงความสัมพันธ์ในสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ แล้วนักเรียนก็อาจจะสร้างในรูปของประโยคสัญลักษณ์นะคะ โดยในประโยคสัญลักษณ์นี้ ก็นักเรียนก็ต้องมองว่า ในโจทย์แต่ละข้อจะใช้ความรู้ในเรื่องอะไร การบวก การลบ การคูณ หรือว่าการหารนะคะ ส่วนขั้นที่ 3 ค่ะนักเรียน ขั้นที่ 3 จะเป็นขั้นของการลงมือทำตามแผนหรือวิธีการที่วางไว้ ในขั้นที่ 3 นี้ถ้าหากเราพูดนะคะ นั่นก็คือขั้นแสดงวิธีทำนั่นเองค่ะ โดยในขั้นนี้นักเรียนก็ต้องใช้ความรู้ในเรื่องทศนิยม หรือในเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยเข้ามาช่วยนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะ นั่นก็คือขั้นตรวจคำตอบ เหตุผลที่ว่าสำคัญนะคะนักเรียน เพราะว่านักเรียนก็จะได้ทราบว่าคำตอบที่นักเรียนตอบมาถูกหรือผิดนะคะ สรุปว่าขั้นตอนในการแก้ปัญหามีทั้งหมด 4 ขั้น นักเรียนก็จำให้ได้นะคะ ถ้าหากนักเรียนพอที่จะเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราไปทำการบ้านกันค่ะ นักเรียนพร้อมไหมคะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ นักเรียนครูก็ได้เลือกโจทย์นะคะ ในหนังสือเรียนเล่มสีม่วง ซึ่งอยู่ในหน้า 114 ค่ะนักเรียน ก็ให้นักเรียนเปิดมานะคะ แล้วก็นักเรียนก็จะเห็นโจทย์นะคะว่าแสดงวิธีคิดและวิธีทำขั้นตอนแรกก็คือว่านักเรียนจะต้องลงวันที่ลงไปในสมุด แล้วก็นักเรียนก็เขียนคำสั่งว่าแสดงวิธีคิดและวิธีทำนะคะ แล้วนักเรียนก็ลอกโจทย์ลงไปนะคะ ข้อที่ 5 โจทย์ก็คือน้ำจิ้มไก่ 1 ขวด มีปริมาตร 625 มิลลิลิตร ถ้าซื้อน้ำจิ้มไก่ 1 โหล จะได้น้ำจิ้มไก่กี่ลิตร เดี๋ยวครูจะบอกแนวโน้มให้นักเรียนนะคะ นักเรียนก็ต้องคิดตามหลักความเป็นจริงนะคะว่าน้ำจิ้มไก่ 1 ขวดค่ะนักเรียน ซึ่ง 1 ขวดนี้จะมีปริมาตรเพียงแค่ 625 มิลลิลิตร แต่โจทย์ถามว่ามี 1 โหล 1 โหล นักเรียนก็ต้องทราบก่อนนะคะว่า 1 โหลก็คือกี่ขวด ถ้าหากนักเรียนทราบแล้วว่า 1 โหลมีทั้งหมดกี่ขวด นักเรียนก็จะรู้นะคะว่า 1 ขวดมี 625 แล้วไอ้จำนวนขวดที่เท่ากับ 1 โหลเนี่ยมีทั้งหมด กี่ลิตร นักเรียนพอที่จะ เริ่มในการทำการบ้านได้ใช่ไหมคะถ้าหากนักเรียนพอที่จะทำได้นักเรียนก็ทำมานะคะ เดี๋ยวครูก็จะ ตรวจให้นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้นักเรียนรอดพ้นจากโควิดด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ครอบครัวของนักเรียนทุกคนก็รอดพ้นด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะนักเรียนค่ะวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย